พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด คำพยานชีวิตโดยคุณโฟอู่ ฮ่องกง จีน ในหัวข้อเรื่องไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเลวีนิติบทที่ สิบเก้า ข้อ สาม เจ้าทุกคนต้องเคารพมารดาและบิดาของตน และเจ้าต้องรักษาบรรดาสบาโตของเรา เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า คุณโฟอู่เป็นพยานว่า
คุณพ่อของดิฉันเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ดิฉันมักจะระลึกถึงท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อดิฉันอยู่ในอารมณ์ที่ขุ่นมัว ดิฉันคิดถึงการสนับสนุนของท่าน ดิฉันคิดถึงสิ่งดีที่ท่านทำ คุณพ่อมักจะทำอาหารให้พวกเรา และให้พวกเราได้รับประทานในส่วนที่ดีที่สุด ท่านยอมแบกภาระหนักเพื่อพวกเรา ท่านเป็นนักสู้ที่ผ่านการผ่าตัดใหญ่หลายครั้ง และต้องตรวจร่างกายอยู่เสมอ คุณพ่อทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความกล้าหาญและไม่ขึ้นกับผู้ใด ถึงกระนั้นก็ตาม คุณพ่อไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ พวกเรามักจะทะเลาะกัน เพราะท่านดื้อรั้นและไม่ฟังคนอื่น คุณพ่อมักมีปัญหากับการทำความเข้าใจในสิ่งที่พี่สาวกับดิฉันกำลังรู้สึกนึกคิด ท่านไม่ค่อยสนใจสิ่งที่พวกเราเรียนที่โรงเรียน หรือพวกเราใช้เวลาในการทำงานอย่างไร คุณพ่อของดิฉันมีทั้งนิสัยที่ดีและไม่ดี อย่างไรก็ตาม ในครอบครัวของพวกเรา มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณพ่อมอบให้กับพวกเรา คือการนำพวกเราให้รู้จักกับพระเจ้า วันนี้คุณพ่อไม่สามารถทำอาหารให้พวกเราได้อีกต่อไป ท่านไม่ได้เดินเคียงข้างพวกเรา และช่วยพวกเราถือของอีกแล้ว แต่เพราะท่านนั่นเองที่ทำให้พวกเราได้พบกับพระเจ้า และช่วยให้พวกเราได้เชื่อในพระองค์ ดังนั้น ดิฉันไม่ใช่เด็กกำพร้า ดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพัง ดิฉันรู้ว่าทั้งพระเจ้าและคุณพ่อของดิฉัน ได้เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของดิฉัน เพื่อมุ่งไปสู่หลักชัยของพวกเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าคือคุณพ่อคุณแม่แห่งฟ้าสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบของข้าพเจ้า เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคุณพ่อคุณแม่ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวทั้งหลายของพวกท่าน ขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงเป็นคุณพ่อคุณแม่แห่งฟ้าสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ